เกษียณแล้วทำอะไรดี สิบ อาชีพเสริมเริ่มได้ง่ายๆ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเทศไทยได้ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเต็มตัว แสดงถึงจำนวนผู้สูงอายุที่มีจำนวนมากขึ้น หลายคนที่เกษียณแล้วอยู่ว่างๆ อยากหาอะไรทำและมีรายได้ด้วย เรามาสร้างรายได้ให้ตัวเองกับอาชีพเสริมที่เริ่มได้ง่ายๆ ดังนี้ครับ หนึ่ง ขายของออนไลน์ ขายสินค้าออนไลน์ เช่น เสื้อผ้า เครื่องประดับ ของใช้ในบ้าน ขายของที่ชอบ เช่น อาหารแปรรูป สมุนไพร งานฝีมือ เสื้อผ้า ลงขายใน Facebook Shopee Lazada สอง ทำช่อง YouTube หรือเขียนบล็อก หรือเป็นครีเอเตอร์ต่างๆ สร้างคอนเทนต์ให้คนดู เรียกยอดวิวก็ได้ค่าตอบแทน ตามเงื่อนไขตามกฎของการสร้างรายได้ของช่องนั้นๆนะครับ สาม ทำอาหารและขนมไทย เช่น ขนมกล้วย ขนมถ้วย ข้าวต้มมัด ทองหยิบ ทองหยอด เพื่อขายในชุมชนหรือตลาดนัด ถ้าทำอาหารอร่อย ลองขายอาหารกล่อง ขนมโฮมเมด ขายของออนไลน์ ส่ง Grab Food หรือทำส่งร้านอาหารก็ได้นะครับ สี่ สอนภาษาไทยหรือวัฒนธรรมไทย ภาษาไทยหรือวัฒนธรรมไทยเป็นที่สนใจกับชาวต่างชาติ หรือแม้กระทั่งกับคนรุ่นใหม่ ใช้ประสบการณ์ที่เคยทำงานมาสอนตัวต่อตัวหรือสอนออนไลน์ก็ได้ หรือใช้ประสบการณ์ที่ทำงานมาไปเป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทต่างๆ นำเที่ยวหรือท่องเที่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวในท้องถิ่น และแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของท้องถิ่นนั้นๆครับ ห้า ทำหัตถกรรมและงานฝีมือ ท่านใดที่สนใจหรือพอมีฝีมือก็สามารถทำเครื่องประดับ ทำงานประดิษฐ์ งานเหล็ก งานไม้ ทำของใช้ในครัวเรือน ส่งร้านค้าหรือส่งขายออนไลน์ได้นะครับ หก ทำสวนปลูกผักขาย เหมาะกับคนที่มีพื้นที่ที่รักธรรมชาติ ปลูกผักปลอดสารพิษ สมุนไพร หรือผลไม้แล้วขายให้คนในชุมชน ปลูกพืชสวนครัว เช่น ผักชี ผักกะเพรา โหระพา เพื่อขายในตลาดท้องถิ่นหรือขายออนไลน์ หรือส่งร้านอาหารเพื่อใช้เป็นวัตถุดิบครับ เจ็ด เลี้ยงไก่หรือเลี้ยงปลา ทั้งไก่ไข่และไก่เนื้อนะครับ เลี้ยงดูแลง่าย ถ้าจำนวนไม่มากนะครับ ขอให้มีพื้นที่ไม่ต้องมากมายก็เลี้ยงได้ เป็นที่ต้องการของชุมชน ยิ่งไก่พื้นเมืองยิ่งเลี้ยงง่าย ขายง่าย ปล่อยหากินตามธรรมชาติ เลี้ยงปลาตามธรรมชาตินะครับ เป็นปลาพื้นบ้าน ดูแลไม่ยาก ตลาดทั่วไปเป็นที่ต้องการ ขายเองหรือส่งขายตามตลาดแปด ขับรถส่งของหรือบริการรับส่ง ถ้ามีรถยนต์และร่างกายยังดีอยู่นะครับ หูดีตาดี รับจ้าง ขับรถรับส่งผู้คนในพื้นที่หรือขับส่งของ หรือขับผ่านแอปต่างๆ เก้า ทำสปาและนวดแผนไทย ผมว่าคนไทยเป็นคนขี้เมื่อยนะครับ และชอบใช้บริการนวดกันมากๆเลยครับ เราเปิดบริการนวดแผนไทย หรือทำสปาเล็กๆที่บ้านเพื่อสร้างรายได้ก็ไม่เลวนะครับ สิบ ปล่อยเช่าที่พักหรือทำโฮสเทล ถ้ามีบ้านหรือห้องว่างนะครับ อาจจะปล่อยเช่าแบบระยะสั้นๆ เช่นแบบเช่ารายวัน เหมาะสำหรับท่านที่ชอบงานบริการนะครับ สร้างรายได้โดยไม่ต้องทำงานหนัก แบบนี้มีแต่ได้ก็ได้นะครับ มีอีกหลายอาชีพที่สามารถสร้างรายได้ให้เราได้ เลือกให้เหมาะกับวัยกับร่างกายที่เราสามารถทำได้นะครับ ขอให้ทุกท่านสนุกกับภารกิจ ฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินจะได้สร้างคลิปดีๆ มาให้ทุกท่านได้รับชมอีกครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ